เฮฮาภาษาคณิต ตอน ขอส้มหน่อย สวัสดีจ้ะเติมเต็ม วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการลบนะครับ มาดูจากสถานการณ์จริงเลยนะครับ ถ้าเติมเต็มมีส้ม5ผล ครูขอ2ผล เติมเต็มจะเหลือส้มกี่ผลครับ เหลือ5ครับ ทำไมถึงเหลือ5ล่ะครับ เพราะว่าผมไม่ให้ครูครับ ผมเก็บไว้กินเองครับ
Oh no!
สรุปบทเรียนวันนี้ ประโยคสัญลักษณ์5ลบ0เท่ากับ5มีส้ม5ผล ไม่ให้ครูเลยสักผล เติมเต็มก็เลยเหลือส้ม5ผลเหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่รับชมค่ะ